ทุกคนเดี๋ยวให้วัยรุ่น
I don't want to put it on no more.
โอเค ขับรถไปเอาอาหารนะคะ เราออเดอร์อาหารเอาไว้ ไป pick up นะคะ แล้วก็กลับไปกินที่บ้าน เดี๋ยวพาไปดูจะขับขึ้นทางด่วนครั้งแรก ทุกคนได้อาหารละ
Yeah. เขาดูหน่อย
ดูเลยจ้ะ ว้าว
ยังร้อนๆอยู่เลย That's mine.
ได้ข้าวเยอะมากดูป่ะ
เก็บไปทำข้าวผัด
ใส่ ว่า
เก็บไปทำข้าวผัดไหม
จ้ะ ของน้องเรียกอะไร
ชาวเมน
เชอร์แมน ทุกคนเดี๋ยวมาลองซุปเขา Sweet and sour soup อืม เนื้อผัดขิง บรอกโคลี ผัดกุ้ง ผัดผัก ผัดกวางตุ้ง อืม แล้วก็เต้าหู้ ผัด โอ้โห น้ำมันมากทุกคน ดูนะ วันนี้เราดินเนอร์เราอาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะโอ้ไม่ใช่ วันนี้ดินเนอร์เราอาหารจีน มันหมดทุกอย่าง ข้าวเป็นข้าวผัดกับข้าวเปล่า ข้าวหน่อยนึง ข้าวผัดเขานี่แบบ เหมือนข้าวผัดใส่ซีอิ๊วดำ เฮีย บอกว่าเอาผัดบรอกโคลีใส่กุ้ง ใส่แครอทมาทำไมไม่เข้าใจค่ะ ไม่ได้อยากกินแครอทนะ นี่ขอขิงหน่อยนะจ๊ะ ดิฉันไม่กินเนื้อแต่ดิฉันจะกินขิง ผัดผัก ผักกวางตุ้ง คือสั่งทุกอย่างเผ็ดหมด เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินเราก็ดูหนังไปด้วย โอเค ปิดฝาไว้ อยากกินอีกก็มาเติม โอเค
ที่เพื่อนมัน
มันชื่อเรื่องว่าอะไรลูก
ฮะ อืม